หากท่านกำลังมองหาร้านขายของสำเร็จรูปไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ นี่นี่นี่สวัสดีครับพบกับสินค้าแบรนด์ดีของ P-wara อีกแล้วนะครับผมเช่นเคยนะครับวันนี้มาขอนำเสนอหรือแนะนำสินค้านะครับตัวนี้เป็นซุ้มขายของหรือซุ้มขายน้ำขายกาแฟขายอาหารอะไรก็ได้นะครับผมเป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำไว้นะครับ รูปทรงดีไซน์ก็คล้ายๆกับรถฟู้ดทรัคเลยนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ มีโครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับเหล็กกาวาไนท์นะครับไม่เป็นสนิมนะครับตัววัสดุภายนอกเป็นผนังเมทัลชีทนะครับผมมีขนาดด้านหน้าอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับมีความลึกอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับ ตัวไม้นะครับไม้เป็นไม้ยางพาราประสานนะครับเคลือบยูรีเทนให้เรียบร้อยเลยนะครับผมตัวบานตรงนี้เป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะครับสามารถเป็นบานสไลด์นะครับมีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับผมสำหรับบานบาร์ภายในนะครับก็ยังคงเป็นบานไม้อยู่นะครับผม ตัวไม้เราก็ยังทำการเคลือบยูรีเทนให้เหมือนเดิมนะครับนี่มีซิงค์ล้างจานนะครับมีชั้นวางของให้ด้วยนะครับผมภายในเรากุผนังด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับ6มิลนะครับผม เข้ามาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับผมภายในพื้นนะครับเป็นพื้นปูนสมาร์ทบอร์ด15มิลนะครับปูด้วยกระเบื้องยางนะครับระบบไฟมีตู้คอน sumer นะครับปลั๊กไฟให้1จุด2จุดนะครับ3 4จุดนะครับผมสำหรับปลั๊กไฟนะครับผมแล้วก็ไฟดวงหรือไฟดาวไลท์ได้นะครับประมาณ4ดวงนะครับเราก็จะจัดใส่ให้ได้นะครับตัวสายไฟเป็นสายไฟ VCT นะครับขนาด3คูณ 2.5 นะครับออกจากยาวออกจากตัวซุ้ม7เมตรเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ หากท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับผมสวัสดีครับ